สวัสดีครับพี่น้อง กะ พ้อกับ ลุงทองอีกคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ลุงทองได้ลงมานาแล้วตอนค่ำๆเนาะครับผม ลมแห้งพี่น้องลมแห้งมื้อนี้ ลมแห้งยางคักเลยพี่น้องเอ้ย เนาะครับผมลมแห้งก็เฮ็ดให้อากาศแห้ง เนาะครับพี่น้องอากาศแห้งแล้งแห้ง เนาะครับลุงทองก็ลงมาเบิ่ง ไอ้มันนาคือเก่าครับพี่น้องนี่เนาะครับผมก็อากาศมันก็แห้ง แห้งแล้งแห้งพี่น้องก็ลมก็ แห้งพร้อม นะครับผมก็เฮ็ดให้มัน เฮาบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันบ่ใหญ่ขึ้น เนาะครับผม อากาศเพิ่นแห้งแล้งเกินเนาะครับผมเพราะว่าความเย็น ความเย็นเกินไปเนาะพี่น้องก็เฮ็ดให้พืชเฮาบ่ใหญ่ เนาะครับผมบ่ว่าสิเป็น ข้าวนาปังพี่น้องบ่ใหญ่เลยเนาะครับผู้เพิ่นหว่านหลังก็ยังบ่ทันได้ออกอยู่พี่น้องบ่ทันได้เกิดอยู่เนาะ เพราะว่าอากาศเย็นๆโพดอากาศเย็นเกินไป เนาะครับผมแล้วก็มาถึกน้ำอีกอะแห้งแต่บ่เกิดเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้อบอ้าวเนาะ ครับผมก็เลยบ่เกิดมันเฮากับบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง มันก็บ่ใหญ่คือกันเพราะว่ามื้อนี้อากาศกุ่มหมดมื้อเลยพี่น้อง ทั้งบ้านลุงทองเนาะ บ่มีแสงแดดเลยครับผม อืม กลุ่มๆก็มีขี้ฟ้าคล้าย คล้ายๆที่มีฝนตกจังซี่แหละพี่น้องนี่ เนาะครับผมมีขี้ฟ้ามีขี้ฟ้ามืดๆกลุ่มๆอยู่จังซี่แหละพี่น้องหมดมื้อเลย <laughs> หนาวพี่น้องหนาวหนาวแห้งครับผม เนาะมื้อนี้ก็ลุงทองกับพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศนะครับผมป่ามันนะครับผม อืมก็ค่อนข้างก็ ตอบโจทย์ได้ดีอยู่พี่น้องความงามเพิ่นความไอ้สวยเพิ่นเนาะ ก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าดินก็แห้งแห้งไปหนาเนาะครับผมแห้งไปแห้งไปเรื่อยๆเนาะครับผมเพราะว่าอากาศเพิ่นเย็นลมพัดแล้วก็แห้ง ก็มีผลกระทบกับมันเฮาอยู่เนาะครับผม เนาะครับก็คือเฮ็ดให้มันบ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยเจริญเติบโตเนาะพี่น้องเนาะ เนาะครับผม ฟังทั้งปูนเพิ่นก็ตัดอ้อยพี่น้อง เนาะครับผมอ้อยเพิ่นจุดไฟพี่น้องผู้ เนาะครับเนื้อที่อยู่ไกลพี่น้อง เพิ่นจุดไปทั้งปูน ครับไปคนกายญาติของลุงทองนี่แหละครับผม เนาะครับผมเพิ่นปลูกอ้อยครึ่งหนึ่งเพิ่นเฮ็ดนาข้าวครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง ครับผม เพิ่นก็ตัดเพิ่นก็จุดเนาะพี่น้องอืม ทางรัฐบาลก็ว่าบ่ให้จุดเพิ่นก็ยังจุดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จุดมันก็เป็นมลพิษเนาะพี่น้องอยู่ไกลๆกับหมู่บ้านนำ เนาะครับผม อ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่เพื่อน เออมาเว้าเรื่องมันสำปะหลังของเฮา <laughs> นะครับผม อืม เออมันก็ออกยอดงามดีอยู่พี่น้องเนาะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับผมถือว่าใส่ได้อยู่ฉันมีฝนตก มาใส่นี่คือจิงามคักผมพี่น้องเลย นะครับผมอ่ะลุงทองก็เอามาฝาก สำนีก่อนครับผมอืมคำคำพูนแสงอาทิตย์เพื่อน แดดส่องจ้าเลยพี่น้องนะครับผม อ่ะก็ขอสวัสดีอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ